สวัสดีครับโปรผมใหม่นิสสันนะครับที่โชว์รูมเมกะชัวร์อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูรถที่จะส่งมอบนะครับของลูกค้าก็เลยขออนุญาตคุณลูกค้านะครับมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับที่สนใจหรือมีโครงการจะออกรถไปใช้สักหนึ่งคันนะครับ วันนี้เราจะเสนอตัว อเมร่า นะครับ เป็นรุ่น VL นะครับรุ่นนี้เป็นตัวท็อปที่สุดเลยนะครับของ อเมร่า เพราะ อเมร่า เนี่ยจะมีทั้งหมดห้าเกรดนะครับเริ่มตั้งแต่ตัว S นะครับตัว E อี แอล ตัว V แล้วก็ VL นะครับแต่วันนี้ที่เรานำเสนอคือเรานำเสนอรุ่นท็อปเลย นะครับ เพราะรุ่นตัวสี่เก้าเก้านี่ยังผมก็ยังไม่เห็นรถนะครับเพราะว่าเหมือนเหมือนนิสสันเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้ราคามันถูกนะครับให้ลูกค้าเป็นเจ้าของได้ในราคาถูกนะครับ ตัว VL นะครับตัวนี้ พร้อมชุดแต่งนะครับไดหกแปดนะครับนี่พาเพื่อนๆดูก่อนชุดนี้ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ จะมีค่าสีเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับ ลูกค้าจะจ่ายต่างหากนะครับหรือจ่ายรวมกับราคารถไปเลยก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้ไม่มีปัญหา นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำแม็กปัดเงานะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับเอาของเดิมนะครับมาปัดเอานะครับเพราะของเดิมจะไม่มีตัวตัวดำๆตัวนี้จะไม่มีปัดเงานะครับจะเป็นโครเมียมปกติ นะครับ ทำให้รถมันดู หรูหรายิ่งขึ้นนะครับ กับตัวไดหกแปดนี่ก็เป็นชุดที่ค่อนข้างฮอตนะสำหรับลูกค้านะครับ เพราะมันจะมีเสน่ห์ของมันนะครับ จะมีความเรียบหรูดูดี มีฐานะนะครับของเขานะครับ เป็นรุ่นที่ลูกค้า ก็นิยมนะครับติดอันดับหนึ่งอันดับสองนี่แหละเบียดกัน นะครับ นะครับดูด้านท้าย นะครับนี่ไฟทับทิมนะครับดูแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับสีดำนะครับตัดกับสีรถนะครับ ให้ดูมันไม่กลมกลืนมากเกินไปนะครับตัด นะมันจะเข้ากับไฟท้ายเนาะ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับพอรุ่นท็อปนี่หน้าท้ายนี่เป็น แอล อี ดี หมดเลย นะครับเป็นไฟ Signature Light ของเขา Signature Light นะครับ ดูปัดเงาก็ดูดีไปแบบนึงนะครับเพราะของเดิมมันจะเป็นโครเมียมเกลี้ยงๆไปเลยนะครับตัวนี้ก็ปัดมานะครับให้มันดูสปอร์ตขึ้น นะครับ อันนี้ส่องดูภายในสักนิดนึง อ่าวันนี้พามาดูภายในนะครับคลิปที่แล้วไม่ได้พาเพื่อนๆมาดูภายในเลยนะครับดูแต่ภายนอกอย่างเดียว นะครับตัวรุ่นท็อปนะครับอย่างที่เราเห็นเนาะ พวงมาลัยนะครับหุ้มหนัง นะครับ มีฟังก์ชันนะครับ ในบลูทูธนะครับ แล้วก็มีตัวฟังก์ชันที่ควบคุมเครื่องเสียงนะครับกับหน้าจอแปดนิ้วเนาะ พวงมาลัยนะครับเบานะครับขับง่าย นะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ นะครับเดินหน้าถอยหลังได้นะให้เหมาะกับสรีระนะครับ โอเคเลยแบบนี้นะครับตัว push start ตรงนี้นะครับ ไม่ไม่เดี๋ยวนะสตาร์ทสตาร์ทตรงนี้ก็ได้นะ อ่ะสตาร์ทโชว์ลูกค้าหน่อยหน้าปัด อ๋อโชว์เป็นรูปรถเลยนะครับ สีรถตรงด้วย นะครับ โอ้หน้าปัดก็ก็แยกเป็นเป็นเป็นสองจอนะ ก็ยังเป็นอนาล็อกอยู่ทั้งฝั่งนะครับ ความเร็วนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวลองลองปิดประตูนะ ตัวหน้าเป็นแอร์ออโต้นะครับ อ๋อไม่ใช่เป็นแอร์หมุนเนาะเพราะเป็นรุ่นท็อปรุ่นท็อปกับรุ่นรองท็อปแอร์จะเป็นออโต้นะครับ ปรับองศานะครับ เราก็เลือกเอา นะครับ เรานั่งคนเดียวก็สักสักยี่ห้าก็โอเคนะครับ แต่ถ้ามีผู้โดยสารก็ปรับสักยี่สามถึงยี่สิบนะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ผมเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบแอร์เย็นๆนะครับ สัญญาณไฟฉุกเฉินเนาะ โอเค ปรับพัดลม ปรับ เอ ซี ปรับพัดลมได้นะครับ หน้าครับรุ่นท็อปนะครับเป็น แอล อี ดี เนาะสวยเนาะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเนาะ ในเมืองเราอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าบางพื้นที่นะครับ อย่างทางเหนือหรือที่อากาศหนาวๆเนี่ยไฟตัดหมอกก็จำเป็นนะอย่างเราไม่ได้ใช้ก็ ก็ก็ปิดออกไปได้นะครับ ส่วน Promotion นะครับ เดือนนี้ นะครับ ก็ยังมี Promotion ดาวน์ต่ำนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน อยู่นะครับ ชุดแต่งครบ นะครับ หรือลูกค้าจะดาวน์เพิ่มกว่านี้ หรือบางท่านเนี่ยเอ้ยอยากได้รถเดิมๆไม่อยากแต่งแบบนี้เลยให้ส่วนลดไหมไอ้ตัวนี้ก็มาคุยกันก็คือให้ส่วนลดลูกค้าได้เหมือนกันนะครับ ไม่เอาชุดแต่งก็คือเป็นเดิมๆก็ได้ลูกค้าอาจจะไปเลือกแต่งเอาเองก็ได้นะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ